วันนี้จะเล่น อะไรนะ Brookhaven วันนี้จะให้ ดูห้องลับของ Brookhaven นะอยู่ไหน
พูดดังๆดิแค่อย่างนี้ก็ไม่มีใครได้ยินหรอก
วัน เนี่ย Brookhaven
โคตรอ่อนน่ะ
ได้ว่าไงนะ
อ่อนมากๆเลยอ่ะ โหตายตายตลอดเลยเนาะ
นี่ตัวผม
อ่อนอีกแล้ว อ่อนน่ะ ทำไมอ่อนอย่างเงี้ย
แต่งตัวก่อนครับ
อีกแล้ว เราไม่ต้องถ่ายคลิป
อ่อนเนาะ
ไม่ต้องถ่ายคลิปเลย
เอามีการไปรับสายนู่นด้วยเอา มีการไปรับสายพี่เลิฟด้วยเอา เอาพี่เลิฟอยู่บนหน้าจอแล้วเอา <laughs> ทันเดอร์งงทันเดอร์งง
เดี๋ยวนะห้องแรก
<laughs> ทันเดอร์งง
นะครับก็จะ
พี่มิกก็ไม่ได้โทรหาพี่เลิฟหรอ
นู่นห้องบนนู่น
ไปเถอะ
พี่เลิฟ โทรมาทำไม
<laughs> ทำไมเสียงทันเดอร์อยู่ข้างในทีวีอะ เอา
นี่ตรงนี้เลยก็
พี่เลิฟ ฟังก่อน
เดินมัน
แต่พี่มิกก็
เดินไม่ตรงนั้นไม่ต้อง
เขาไม่ได้โทรหา
กล้อง โอ้
เขาไม่ได้โทรหาแบบนั้นพี่เลิฟ
เอานี้ก็ได้ เอาทุกคนขอโทษนะครับ
แต่เขา
ผมไม่ค่อยมี
เขา
อินเทอร์เน็ตในตอนช่วงนี้
ไม่ได้โทรหา
ไม่ค่อยมี
อยู่นี่
นี่ครับนี่ โชว์ร่างที่แท้จริงก่อนทั้ง เอารถคันเดิม
พี่เลิฟ พี่เลิฟ
ทันเดอร์ ทันเดอร์ ทันเดอร์
แต่ พี่ Maker เขาไม่ได้เกมนั้น
หนึ่งสองหนึ่ง
ทันเดอร์
เลยก่อนเลยต้องทีนี้ ตายตายเลยบาย
ทันเดอร์
ไม่บายฉันด้วยดิ
ทันเดอร์ ทันเดอร์มานี่เร็วเดี๋ยวพี่บอกเดี๋ยวพี่บอกเดี๋ยวพี่บอก
นี่ตายด้วยกัน
พี่เลิฟเขาอยู่บนทีวีเขาคุยกับเราไม่ได้
ทำไมอ่ะ
มันเป็นวิดีโอ
ก็มารอฉันด้วยดิ
เนี่ยดู นั่นแหละกดหยุด
เราอีก
เขาก็หยุดเห็นไหม
ดี
เห็นไหมเป็นวิดีโอไหม ใช่ไหม
ทันเดอร์
แต่เขาให้อยู่ต่อ
เดี๋ยวนะ
นี่เห็นไหมพอเลื่อนต่อ
ครับ
ดูเลื่อนเห็นไหม
นี่นี่
จะซีกับผมมาบาย
นี่ ทางลับ
เฮ้ย
เอ้ยเอาจับ นี่ครับ นี่
เอาเฮ้ย
นี่ ใช้ให้ดูนะครับ จะใช้ให้ดู
เออล่วงก่อนล่วงก่อนกะลากะลา
เดี๋ยวโทรหาพี่เลิฟ
ฮะ
เพราะว่าน้องจะบอกพี่เลิฟว่าทำไมพี่เลิฟอยู่จออยู่ในจอทีวี
อ่า
ได้
เดี๋ยวนะ นี่มันใช้ไม่ได้
ใช่
วิอะไรเนี่ย
ฉันจะไรฉันจะตายไปตลอดชีวิตเลย เตากะลิเกเตากะลิเกเตา
เนี่ย
เออ
นี่ห้องก็จะสภาพแบบนี้
แต่พี่เกิด
ดูดี
ทำเพื่อนก็ตกแล้วต้องทีเนี้ย โอ้โหมันร้อนกว่านะลูกอะ
โทรหาพี่เลิฟ
ไปลองคำพี่แม่ง
น้าโทรหาพี่เลิฟ ว่าทำไมพี่เลิฟอยู่ในจอ
บอลลอยเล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 ยลาวเลยแล้วลุยแล้วเลยแล้วลุยแล้วลุยเลย เลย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 เราลุย เลยเลยลายเลยแล้วลุยเลย
พี่เลิฟทำไมพี่เลิฟอยู่ในจอนั้นอ่ะ
เป่าปลาละเล่าเป่าเป่าปลาละเล่าเป่าเป่า เป่าเป่า
ในจอนี้ทำไมพี่เลิฟอยู่ในจอเนี้ย
ไม่ มิเกอร์ในยูทูบไงมันไม่เป็นแบบนี้
อะไร ทำไมพี่เลิฟมันทำไมพี่เลิฟอยู่ในจอ
Maker ทำไมทำพี่แบบนี้
อืม
Maker เอาพี่ไปอยู่ในจอ
ใช่ใช่เพราะฉันเป็นนักร่วง ใช่เพราะฉันเป็นนักร่วง
Maker จะถ่าย ก็พี่ Maker ถ่ายคลิปพี่เลิฟก็เลย
เดี๋ยวพี่ search หาช่อง Maker ก่อน
ทำไมถึงฉัน
Maker ช่องอะไร
ยังไม่แน่ใจอ่ะ อ๋อรู้แหละ ช่องธีรพัฒน์ชาตยธรรม
ธีรพัฒน์ภาษาธรรม
อืม
งงฉันตกไปก่อนนาลา bye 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 นะ
ธีรพัฒน์แต่ยาทำพูดเหรอ
บอกตัวอักษรชื่อหน่อย
ทำไมฉันตัง bye bye
รอแป๊บนึงเดี๋ยวกำลังถ่ายช่อง อยู่
ดูช่องตัวเองดิ
มาแล้วบอกให้มา เอาพี่มันก็ไม่เลื่อนอ่ะ เราไม่รู้ มันไม่มีชื่อ มันไม่มีชื่อข้างบน มันไม่มีชื่อเลยเนี่ย ต้องเลื่อนก่อน ต้องเลื่อน
เองแล้วบอกมา
เราไม่รู้
อย่าพึ่ง เดี๋ยวกำลัง
ช่องตัวเองสิ Maker
รอก่อน
รอแป๊บนึงนะ
ทุกคนรอแป๊บนึงนะ ดิ ช่องของผม ช่องชื่อว่าทีทออีทีลา ทีลา
ภาษาอังกฤษดิ
ทีไม่ใช่ทีที
ต้องเล่นเกมสิ
ทอทงทีทอทง ทอทงสระอี ไม่ได้ไม่ใช่
ทอทง
ภาษาไทยเหรอ
ใช่
ทอทง
ทีลา
ทอทงสระอี
เออ พออะตอ เดี๋ยว
Maker พี่ไม่ทัน
ทอ ทีทออีทีรออาลา
รอเรือหรือรอลิง
รอละรอเรือ
ราโอเค
เออ แล้วก็ พออะ พออะ แล้วก็ ตอ เท ทอพุเท่าทอพุเท่าทอพุเท่า
ธีรพัฒน์
นอ
แป๊บนึงครับพี่หาพอปะเท่าอยู่ โอเคธีรพัฒน์
นอ นอกรันนอกรัน
นอกรันเหรอ
ใช่
เอา
ก็ชาตะยะ
มันใช่เปล่า มันใช่ปะ
แล้วก็ห่างไปนึงนิดนึง แล้วก็ชาชอ
แป๊บนึง Maker พี่กดนอนหนูไม่ได้
ใช่เปล่า
นออานา
มันใช่เปล่า มันใช่ปะ
Maker แป๊บนึง
มันใช่เปล่า
รอแป๊บหนึ่งนะ
กดนอนหนูยังไงดีวะ
ทุกคน
ชื่อ
ก็กระดานด้วย
M M
ที่ต่อไปก็จะเป็น
อะไรวะเนี่ยก็ไม่กดไม่ได้
ทำไมพี่เลิฟอยู่ในจอได้เนี่ย อ๋อพี่ไม่ก็ถ่ายคลิป พี่เลิฟก็โทรมาใช่ไหม
ใช่ ก็คือที่นี่นะครับ
ดูแล้วแค่นี้แหละ Maker
โอเค แต่เล่นกันได้นะ เอ้า
ของน้องจะเปลี่ยนชื่อนะ
ห้องละเป็น
พี่มันก็ของน้องเปลี่ยนชื่อได้ไหมอ่ะ
ตัว นี้นะครับนี่ เดี๋ยวผมจะมาเปิดก่อนนะครับ
พี่แม่ก็ของน้องเปลี่ยนชื่อได้ไหม
ที่ จะต้องแบบลบเกม
สเปค ลบเกม
แล้วก็ไปที่ต่อไปจะเป็นที่สถานีตำรวจนะครับ
ได้ เนี่ยลบเกมแล้ว นี่ไง คือไม่มีเลย คือไม่มี
แต่ที่นี่ก็คือจะเป็น
เราต้องทำยังไงต่อ
ลบเกมทิ้งแล้ว ก็ เข้าใหม่
เข้าใหม่อะไรอ่ะ
ก็ทำอ่ะก็ เข้าก็ เอาเกมมาใหม่ ไง นี่ครับ
โหลดเกมใหม่
ใช่ นี่ครับนี่ เป็นแบบนี้
ทันเดอร์ ปิดแอร์ให้หน่อย
นี่ก็ติดแอร์
Maker ปิดแอร์หน่อย ปิดแอร์ปิดแอร์
นี่ครับ แต่ เอาเป็น 3ที่ แต่ เดี๋ยวนะ3ที่เดี๋ยวนะขอเอาเป็น4ที่นะเปลี่ยน
เอาทำยังไงอ่ะ
ห้องลับ ต่อไปก็จะอยู่ที่ สระว่ายน้ำ นะ นี่ ห้องลับนี้เราจะเดินทาง เดินไป แบบนี้นี่ มาทางนี้ได้แล้วก็ ทำแบบนี้
แล้วก็ต้องทำยังไงอ่ะ
แล้วก็ ไม่รู้ก็ต้องเอาไปให้พี่แสดงทำให้ แล้วก็
ทำให้ง่าย
ชอบแบบนี้
อะไร อะไร
เนี่ย
ทำไมมันออกเนี่ย
ไม่อยากเปลี่ยนชื่อ
ตู้แบบนี้
เปลี่ยนชื่อเป็นอะไร
เป็น เป็นชื่อ อะไร
นี่แบบนี้ครับ นี่สามารถ ปีนใหม่ตู้
เป็นชื่ออะไรอ่ะ
นี่สิพันดวงตาครับ เจอนี่ทาง
เอาชื่ออะไรเร็ว
ทันเดอร์ บอกมาดิ นี่แบบนี้ นี่ครับ ที่ต่อไปก็จะเป็นโรงพยาบาลอะ โรงพยาบาล
G K
ทันเดอร์
T H
ได้บอก ทันเดอร์
J J L E N
เดี๋ยวนะ
ชันเจ็ตทริปเปิลเรน เอาไหม
จักรแวน
3 4 5 6 7 8 9 0 S A A
นี่ครับ โรงพยาบาล ที่ห้องเอ็กซเรย์
อ่ะได้แล้ว
นี่ครับ
ชื่ออันนี้ Thunder Triple Table Land
ของน้อง นี่ใช่ไหม เจ้าของน้องไม่มีเพื่อนอ่ะ
ก็ทันได้ทำรหัสใหม่ไง
นี่ครับแบบนี้
ของเราชื่อ THJJLOPAD.
ดีครับแบบนี้
อันนี้ของนี่เนาะ
ที่
อันนี้ของน้อยอ่ะเนี่ยน้อยเอง
ต่อ รถ ในคราวนี้จะ ที่ลับในบ้านนะครับ ก็มีสัตว์ใหญ่ได้
ดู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 
บอกบ้านมาก่อน นี่ไม่ใช่บ้านหลังนี้นะครับ
แล้วเปลี่ยนชื่อแล้ว
บ้านหลังนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับทุกคน สำหรับมือใหม่ของ Roblox ก็ทำไปได้ครับเอาเลย ขึ้นไป นี่ครับห้องลับอ่ะ ตรงนี้ก็เก็บไม่ได้ดี ลวก ก็ทำได้
อืม
นี่แหละครับแค่นี้แหละครับ บ๊ายบายนะครับทุกคน แล้วปิดคลิปไงนะไม่ได้
तुम भाई हो मेरे,
นะ
और चाहे कुछ भी हो जाए, हमेशा।
ปิดคลิปว่ากดนี้ จดทีนึง